ผู้ชายเนี่ยควรจะช่วยตัวเองอาทิตย์ละกี่ครั้งครับ รู้มาว่าถ้าไม่เอาออกเลยเนี่ยมันจะทำให้เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากจริงไหมครับ
พบว่า 21 ครั้งต่อเดือนนะคะล้ดความเสี่ยงมะเร็งต่อมลูกหมากได้
ค่ะ โอ ค่ะ
20% ถามว่าทำไมช่วยตนเองแล้ว หรือการหลั่ง คือไม่ต้องช่วยตัวเองก็ได้คือการมีเพศสัมพันธ์โดยการหลั่งเนี่ยนะคะ
อืม
จำนวนเยอะทีเดียวก็เรียกว่าแทบวันเว้นวันเลยนะคะ ลดการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมาก เพราะเชื่อว่านะคะ เอาสารพิษ ออกจากต่อมลูกหมาก นะคะ เหมือนกับทำไมมีคนเชื่อว่าการให้นมลูกแล้วไม่เป็นมะเร็งเต้านม
ค่ะ
ก็เชื่อว่าน้ำนมสามารถเอาสารพิษสารก่อมะเร็งออกมาได้
อืม
นะคะ
ค่ะ
จากเต้านม อันนี้ก็เป็นความเชื่อเช่นนั้น ฉะนั้นการช่วยตัวเอง สามารถลดมะเร็งต่อมลูกหมาก อันนี้ก็เดี๋ยวเปิดซ้ำดูนะคะ พบว่า 21 ครั้งต่อเดือนนะคะ
ค่ะ โอ
ล้ดความเสี่ยงมะเร็งต่อมลูกหมากได้
ค่ะ
20% เมื่อเทียบกับผู้ชายที่หลั่ง 4-7 ครั้งต่อเดือน
อืม
ดังนั้นก็คือช่วยตัวเองเยอะเลยนะคะ ก็เกือบทุกวันเลย 21 ครั้งต่อเดือนนะคะ
<chuckles>
เป็นงานวิจัยที่เขาเชื่อว่ายังมีความเชื่ออยู่นะคะว่าหลั่งบ่อยลดความเสี่ยงมะเร็งต่อมลูกหมาก
หัวใจให้รู้ ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร